สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ย้อนกลับมาใน ช่วงย้อนวันวาน กันนะครับ วันนี้เราก็ไปที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ก็จะมี พอเช็คอินเสร็จก็จะมีกล้องให้ดูนะครับว่ากระเป๋าคุณถูกไปแล้วนะครับ ถูกตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสนามบินดอนเมืองล่าสุดนะครับ อันนี้มาจากชั้นสองนะครับ วันนี้เราบินสายการบินนกแอร์ไปพิษณุโลก ดี ดี สองศูนย์สอง นะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาผ่านจุดตรวจค้นเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นวิวเครื่องบินต่างๆนะครับ ผมก็ถ่ายมาให้ ทุกท่านดูนะครับ เครื่องบินลำนี้ก็จะเป็นไทยไลออนแอร์นะครับ แล้วก็ มีอีกหลายๆลำเลยนะครับที่มาในครั้งนี้นะครับ ก็ เราก็มาแวะชมที่เกตแอร์เอเชียกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาพัก การถ่ายรูปมารับประทานอาหารมื้อเช้าที่เซเว่นอีเลฟเว่นกันนะครับ แล้วก็ ระหว่างทางเดินไปที่เกตก็จะมีวิวเครื่องบินและทางขับรถ ทางภาคพื้นนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่เกตแล้วนะครับ ก็จะเป็น เกตสามสิบสองนะครับ ก็ เราบินด้วยสายการบินนกแอร์นะครับ สายการบินของคนไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นมุมด้านกว้างของเครื่องบินต่างๆนะครับ ก็จะก่อน ขึ้นเครื่องนะครับ เขาก็จะโหลดนะครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายมาให้ดู เป็นบริเวณปีกนะครับ ตอนนี้กำลังจะ take off แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ บนเครื่องบิน ตอนนี้เรามาถึงพิษณุโลกกันแล้วนะครับ ชื่อว่านกภูผานะครับ ที่เรามาแล้วก็มารอรับกระเป๋ากันเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นวิวจากภาคพื้นนะครับ ที่ถ่ายเข้ามา คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมประจำวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ